สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกการถอดรหัสเสียงและตัวอักษร ใน เสียงสระตัว O ในภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่า vowel O นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ The og the og dog น้องหมาหรือว่าสุนัขนะคะ F og F og fog หมอกนะคะ อย่างเช่นฤดูหนาวทางเหนือก็จะมีหมอกเยอะนะคะ เจออกเจออก jog วิ่งจ็อกกิ้งนะคะ เลออก เลออก log ท่อนไม้ เคออเพ เคออเพ cop คุณตำรวจ เฮออเพ เฮออเพ hop กระโดด เมออเพ เมออเพ mop ไม้ม็อบหรือไม้ถูพื้นนะคะ เพออเพ เพออเพ pop โผล่นะคะ อย่างเช่นจุด ขวดนะคะโผล่ขึ้นมานะคะ พุ่งขึ้นมาเลยนะคะ เทออเพ เทออเพ top ด้านบนนะคะ คนยืนอยู่ด้านบนหน้าผานะคะ The otter the otter dot จุดนะคะ H otter H otter hot ร้อน P otter P otter pot หม้อ B O X B O X box กล่อง F O X F O X fox หมาป่า B O Y B O boy เด็กผู้ชาย J O Y J O joy ความสุขนะคะ S O Y S O soy ถั่วนะคะ T I T I toy ของเล่น สำหรับ วาโอนะคะคำตัวอย่างก็จะมีอยู่ 18 คำนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆฝึกนะคะ จะได้จำได้นะคะ สำหรับ คลิปนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย